สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แม่ต้อย แล้วก็ FC บ้านแสงทองฟินแลนด์เนาะค่ะ มื้อนี้เฮามาอัปเดตยามมื้อเช้ากันเนาะค่ะ ฝนตกพี่น้อง ฝนตก ช่วงนี้พายุเข้าอีกแล้วค่ะพี่น้อง พายุเข้าเฮาก็มาอัปเดตบริเวณขี้ตม อ่านว่าบริเวณขี้ตมเนาะพี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ตอนนี้ช่างเพิ่นก็ยังบ่ได้มาทำงานเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงช่างเพิ่นทำงานมันก็เกะกะของเพิ่น แม่ต้อยก็บ่ค่อยได้ถ่าย อันนี้เป็นบริเวณสวนน้ำเนาะค่ะ สวนน้ำ สวนอาหาร ร้านอาหาร กำลังปรับปรุง กำลังแต่งเนาะค่ะ ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้น้อยก็กำลังพัฒนาขึ้นไปเนาะค่ะ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ แม่ต้อยก็บ่ค่อยได้พา FC มาชมปานใดเนาะค่ะ มื้อนี้มีโอกาสพามาชมจักคราวเนาะค่ะ บริเวณก่อสร้างสวนน้ำสระว่ายน้ำเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็สิอันนี้แหน่จักหน่อย จื้นจื้อแหน่จักหน่อย เพราะว่าเป็นช่วงพายุเข้าฝนตก ช่างเพิ่นก็เฮ็ดงานซุมื้อ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดงานแบบลำบากของเพิ่นอยู่เนาะค่ะ เป็นบริเวณก่อสร้าง ช่างเพิ่นกำลังก่อ ต้นไม้ต้นใดก็กำลังโป่งใบพี่น้อง ตอนเอามาปลูกทีแรกยังบ่ได้โป่งใบปานใดเด้ ช่วงนี้ค่ะกำลังโป่งใบเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนคาเฟ่ สวนคาเฟ่ก็แบบสวยงาม เขียวอร่ามตา บอดเพิ่นก็เอาต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้น้อยมาปลูกก็กำลังจะติดใบเนาะค่ะ โอ้ย ลูกชายข้อยก็มาแล่นนำ มาเฮ็ดหยังล่ะลูกหล่ะ หึ หึ นี่ก็เป็นต้นไม้ต้นหนึ่ง ตอนเพิ่นเอามาปลูกหั่น ยังบ่ทันได้มีใบมีหยังอยู่ เดี๋ยวนี้ก็กำลังโป่งใบเนาะค่ะ กำลังโป่งใบโป่งยอดขึ้น เพราะว่าเพิ่นเอาต้นไม้ใหญ่มาปลูก ประมาณนี้เนาะค่ะ ปุ่นนะลูกชายข่อย เต้ พาชมบริเวณ อัปเดตบริเวณเนาะค่ะ เพราะว่า ถ้าสวยมาแน่กะช่างเพิ่นก็เฮ็ดงาน ของเพิ่น โอ้ กำลังปลงใบพี่น้อง กำลังแตกใบ ตอนที่ช่างเพิ่นเอามา ที่แรกๆก็บ่ทันได้มีใบปานใดนี่กำลังปลงใบเนาะค่ะ ใบกำลังแตกออก แม่ต้อยก็แฮ่งบ่รู้จักชื่อต้นไม้ นี่ค่ะกำลังแตกออกนี่ค่ะ โอ้บ่ได้ย่างมาทางพี้จักเทื่อ กำลังแตกออก อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ บ้านนอกดาวเนาะค่ะบ้านนอกดาวก็ เอาต้นไม้ต้นหยังมาปลูกข้างหน้าให้มันเป็นฮ่ม ตรง สระน้ำเก่าเนาะค่ะ สระน้ำเก่า ก็กำลังพัฒนาขึ้นไปอีก ขออนุญาต ย่างพาพี่พาน้องเบิ่งจักคราวก่อน นี่เนาะค่ะ ตรงนี้ก็ ขอบสระน้ำทางพุ่นก็ได้ปลูกต้นไม้ต้นหยังใส่ แบบหลายแล้วเนาะค่ะ ต่อไปนี้ก็อาจจะเต็ม อู้ปลา ตัวใหญ่ พัฒนาการออกไปแล้วเนาะค่ะทางพุ่น ตรงนี้เพิ่นก็อาจจะมีโครงการ ตรงนี้โครงการอาจจะเป็นสระน้ำเนาะค่ะสระเล่นน้ำ โครงการกำลังเฮ็ดต่อออกมาอีก ร้านอาหารสวนอาหารพร้อมเนาะค่ะ โอ้ยต่อไปนี่พี่น้องเอ้ยจะแม่นสิเป็นตาอยู่ตาเซาแถวหมู่นี่ พอเฮ็ดแล้วพัฒนาการแล้วแล้วเนาะค่ะ บักหลามาฟังแม่เว้าซั่นบ่ พัฒนาการสวนน้ำค่ะ พัฒนาสวนน้ำครับเอ้ยจะแม่นเจ้าเฮ็ดเป็นตาซังเนาะ แล่นมานำ ลูกชายหล่าข่อย ตรงนี้เพิ่นก็ กำลัง ก่อตั้ง เพิ่นจะเฮ็ดอิหยังแม่ต้อยก็บ่รู้เนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดขึ้นมากำลังดำเนินการก่อสร้างขึ้นมาเนาะค่ะ แม่ต้อยก็บ่เก่งทางก่อสร้างปานใด พาแต่พี่น้องพาชมพาเลาะพาชมนี่ล่ะค่ะ เต้มาเด้อเต้ เต้เต้เต้ มาเด้อมาเด้อ น่าดูน่าชมพอเฮ็ดเสร็จแล้วนี่ก็ จะน่าชมน่าดูกว่าเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ทางเข้ามา <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้ามาแล้วเนาะค่ะ ทางเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็น เริ่มจะเป็นสวนน้ำ สวนน้ำสระว่ายน้ำว่ายหยังเนาะค่ะ เริ่มจะเป็นสวนน้ำสระว่ายน้ำ พาย่างเบิง พาย่างเลาะย่างชมเบิงก่อนจักคราวพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ต้อยคือเก่าแหน่เด้อจ้า เพราะว่า บ่ได้เฮ็ดโดน โอ้ย ลูกชายข้อยก็มาย่างเลาะนำพี่น้อง พี่น้องเอ้ยพี่น้อง ลูกชายข้อยก็มาย่างเลาะนำจ้า ตรงนี้ก็จะเป็น หน้าคาเฟ่เฮาเนาะค่ะ กำลังจะงาม กำลังสวยงาม หญ้าเขียวชอุ่มเลยพี่น้อง เขียวขจีแบบสวยงามเลยค่ะ ปุ่นลูกชายข้อยก็ไปปุ่นล่ะ ไปบัดนี้มาเด้อ มาเด้อ กลับเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นำแหน่เด้อจ้า พาเลาะพาชมบริเวณอัปเดตบ้านแสงทองฟินแลนด์ของเฮาเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ต้อยนำแหน่ค่ะ มาล่ะมา แม่ต้อยก็สิคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ไว้พ้อกันกับแม่ต้อยกับน้องเต้คลิปหน้าจ้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า